วันนี้ก็เป็นวันที่ สำคัญกับผมอีกวันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือวันที่ผมได้ ตัดสินใจ ที่จะ ลาออกจาก ครับจะลาออกจาก รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับด้วยความ เต็มอกเต็มใจอะครับ แล้วก็ไม่มีผู้ใดมาให้ความเห็นอะไรกับผม หนังสือลาออกก็ได้ยื่นไปที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับ ทั้งนี้ผมก็จะลาออกตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2555 เป็นต้นไป สำหรับตำแหน่ง อ๋อครับ
ใครจะรักษาการ
ที่ลาออกก็มีเหตุผล นิดเดียวครับว่า ความเห็นข้อกฎหมาย ในส่วนหนึ่งก็บอกว่าผมทำถูกนะครับในส่วนหนึ่งก็บอกว่า ผมทำหน้าที่ไม่ได้ ก็เพื่อป้องกันปัญหาทั้งหมดนะครับในฐานะที่ผมเป็นเหตุผลที่เป็นส่วนตัวของผมเอง เป็นความจำเป็นของผมเองนะครับผมก็เลย มาเรียนน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับว่า ผมก็ได้ลาออกจาก2ตำแหน่ง นะครับแต่ว่าก็ยังทำงานในตำแหน่งของ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย แบบบัญชีรายชื่อ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่ออยู่ น้องๆถามผมว่าแล้วจะเจอกันอีกไหม อังคารหน้าก็เจอครับเจอที่พรรค พุธพฤหัสก็เจอที่สภาผู้แทนราษฎร ก็ยังพบปะกันอยู่ตลอดนะครับ
นายกรัฐมนตรีทราบเรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะได้คุยกับท่านนายกแล้วใช่ไหมคะ
ผมก็ต้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมนับถือครับก็กราบเรียนแล้วว่าผมก็มี คนที่ปรึกษาอยู่สองสามท่านก็ต้องคุยกัน ไม่พูดรายละเอียดกันนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวผมคิดว่าผมพูดแค่นี้พอแล้วถ้าน้องๆจะติดใจถามไถ่อะไรก็ผมก็มีคนที่จะมาช่วยตอบอีกหลายคนนะครับ
ใครรักษาการแทนนะคะ
อ๋อไม่ทราบรายละเอียดอย่างนั้นยังไม่ทราบยังไม่ถึงเวลา
ใครทำงานแทนคะ
ยังไม่ทราบครับต้องเรียนถาม ท่านพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มาถึงแล้ว
ทำไมเพิ่งตัดสินใจวันนี้คะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้
เตรียมตัวมาอยู่แล้วครับเตรียมตัวอยู่แล้วแต่ว่า ช่วง จะต้องมีคนรักษาราชการแทนท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อไม่อยู่ครับ ที่พรุ่งนี้ท่านก็กลับมาแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของผมครับ ถามประเด็นอื่นนะครับประเด็นนี้ถ้าถามก็อย่าว่ากันผมจะไม่ตอบแล้วนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับถามบ้างถาม ท่านอื่นนะครับ
ท่านคะระหว่างวันนี้ถึงวันที่1นี้ท่านยังทำหน้าที่อยู่ใช่ไหมคะ
ก็ทำครับเพราะว่า ผมบอกลาผมลาออกตั้งแต่วันที่1 ตุลาคม 2555 เป็นต้นไปครับ